เอาละครับผม ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมในช่วงเปิดกล่องรีวิว EP ที่ 2 สำหรับวันนี้นะครับผมได้ของเป็นเคสจาก RhinoShield นะครับผม ทั้งหมดมี 2 แบบนะครับ เป็นแบบ Solid Suit กับแบบ Mod NX นะครับผม ซึ่ง 2 รุ่นนี้ต่างกันยังไงเดี๋ยวผมลองรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองตัว Solid Suit ก่อนนะครับผม โอเค อันนี้จะเป็นลายยาโซโอะนะครับผม สวยงามมากๆ แล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับผมตามคอนเซปต์ของ RhinoShield นะ โอเค ด้านในมีเป็นลายเหมือนลายรังผึ้งด้วยนะครับผม ปึ๊บ ใส่ให้ดูกันเลยสดๆ สุดยอดครับผม แล้วก็ครับผมจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะเป็น Mod NX นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นที่สามารถแต่งขอบได้ เราสามารถเลือกขอบและเลือกลายแพ็คด้านหลังได้นะ อันนี้ครับผม แต่ผมต้องเอาขอบนี้ออกก่อน เดี๋ยวผมขอถอดน้องยาโซะเราก่อนนะผม โอเค สำหรับรุ่นนี้ผมว่าใส่ง่ายนะ มากๆเลยนะ โอเคครับผมก็จะเป็น
Welcome to the League of Draven.
รูปของดาเวนนะครับ เห็นไหมเอ่ย ปึ๊บ โอเค สวยงามนะครับผม แล้วก็รุ่น NX เนี่ย Mod NX เนี่ยสามารถที่จะเลือกขอบได้ มีหลายสีมากๆเลยนะครับผม แต่ผมได้มาเป็นสีน้ำเงิน สีเหมือนเทาๆ แล้วก็สีดำนะครับ และทั้ง2รุ่นนี้นะครับผมสามารถเลือกปุ่มกดได้นะ สีของปุ่มกดคือมันสามารถแต่งเคสในสไตล์ที่เราชอบได้เลยนะ ก็จะเป็นเม็ดปุ่มกดได้เลยอย่างนี้ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมเคสลาย League of Legends หรือว่าลายอื่นๆนะครับ สามารถไปชมรายละเอียดที่ลิงก์ด้านบนได้เลย หรือว่าใครอยากร่วมสนุกไปกับเพจนะครับ ทางเพจเรามีแจก 5 รางวัลนะผม กติกาง่ายๆเพียงแค่ไลค์เพจผม ไลค์คลิปนี้ และแชร์คลิปนี้แบบสาธารณะ พร้อมระบุแคปชั่นลายและรุ่นที่ตัวเองต้องการนะครับผม และมาร่วมสนุกไปด้วยกันใน live stream วันที่ 28 สิงหาคมนี้นะครับ 1 ทุ่มเป็นต้นไป แล้วเจอกัน
She's got a body like a coke. She likes to keep the party going.